ซีตัวนี้นะผมแค้นมันเหลือเกินอ่ะ
แค้นเหลือเกิน
มันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มันแต่ตัวมันโตแล้วจะไปฟันเพ่งจะโมโหมันก็ไม่ต้องต้องกัดฟัน จะถูมันมันฟื้นได้ยังไง
ไม่นี่ อ๋อมันกำลังฟื้นแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้
เออ โอ้ย บอกว่าเนี่ยมันเริ่มฟื้นมา
อ๋อแล้วมันสลัดสลัดกิ่งอ๋อนี่นะนี่นี่นี่
เออพอสลัดจริงนี่นี่มาพอได้ปุ๊บเขาแตกนี่แล้วไง
นี่นี่พี่น้อง
เห็นไหม เออเนี่ยแตกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าน่าเจอ
พี่น้องสวนทุเรียนน่าจะเจอครับนี่อ๋อนี่เขาสลัดกิ่งอ๋อ
เนี่ยแต่จริงเขา
แล้วก็แตกกิ่งใหม่ออกมา
เออเดี๋ยวกิ่งเนี่ยเขามาเป็นเอง ก็แบบอีต้นที่ที่บ้านนะนะที่เคยบอกไว้ว่าต้นที่ว่ามันรู้จักไหมแล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นสภาพเดียวกันถามว่าเขาเขาหายแล้วเนี่ย เขาเขาขลัดน้ำหลัดแล้ว
อันนี้นะแกะแกะได้ไหมแกะดูได้ไหม
ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาหายแล้วเขาไม่มีน้ำเยิ้มแล้วเนี่ย เนี่ย
อ๋อแต่ก่อนมันจะมีน้ำเยิ้มเหรอ
เออน้ำเยิ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็หายแล้ว เนี่ยนี่เขาเริ่มรัดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่เริ่มรัดแล้วเนี่ยพี่น้อง
เริ่มรัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเลยไหมเริ่มรัดแล้ว ปีครึ่ง
สวนของนัทพี่น้องก็จะมีผสมผสานระหว่าง ต้นทุเรียนที่อายุ
เนาะ
แตกต่างกันออกไป
แตกต่างมีอายุ
อันนี้อันนี้กี่เดือนเนี่ยนะนัท
อันเนี้ย อันนี้อันไอ้ที่ตอนนั้นมันจะตายสีต้นเนี้ย
ฮะ ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งนี้ไปสีต้นนี้เลยอ่ะ เนี่ยมันจะตาย
มันเป็นยังไง
ก็ใบมันไม้หมดเนี่ยใบมันไม้ใบ ใบกว่า เนี่ยนะผมจะอาจารย์ไปใบเนี่ย
อันอันนี้ที่ที่มองเห็นนี่ที่เป็นกลางกลางนี่ใช่ไหม
เออนั่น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 เป็นการถูกไหมล่ะตายตายนั่นนั่นนั่นจะตายอ่ะมันตายถอดขึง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 หมดเลย
นั่นน่ะนะ ไหนไหนนะ อ๋อ
เดี๋ยวมันมีมันมีซีต้นเลยนะเนี่ย
เหรอ อ๋อนี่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 ยังมีร่องรอยอยู่นี่
เนี่ยซีต้นเลย อ่ายังมีร่องรอยอยู่เนี่ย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 มันจะตายก็ยังคิดว่ามึงตายก็ไม่ตายกูจะได้ซ่อมซ่อมไหมล่ะ
นี่ร่องรอยนี่นี่นี่ นั่นนั่นนั่นดึงหักมาดิเออนี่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 จะเป็นแบบนี้
เนี่ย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 มันจะเป็นลักษณะเนี้ยมันมากที่สุดอ่ะเนี่ยมันมีรอยแตกราวไปหมดเลยเนี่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 ย
ไหนไหน
เนี่ยไหม
เนี่ยนะ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันจะตายอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ผมคิดว่า
เป็นมันมันเริ่มจากเป็นก้านธูปใช่ไหม
เป็นไม่เป็นการถูกละมันมันเป็นอย่างนี้พี่
เหรอ
มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสมมติอะนะ
ครับ
ใบนี้นะใบเดี๋ยวมันมีเต็มใบใช่ไหม มีเต็มใบนะ
ครับ
มันจะไม้มันเนี่ยไม้สะท้อนเลยเนี่ย เดี๋ยวขนาดเนี้ยไอ้นี่ไม้นะที่เด็ดที่คือไม้
อ๋ออ๋ออ๋อมันไหมมันไหม
มันไม้ไม้เข้าไปแล้วคอไปเนี่ยมันก็จะไม้
อ๋อขอบใบไหม
ไม้ไม้ เออพอไม้ปั๊บใบนี้จะซีด
ครับ
ซีดไม่มีไม่มีชีวิตชีวานะเขาหรอก
อื
ทั้งต้นเลยนะ
ม ครับ
ทั้งต้นนะทั้งสี่ต้นนี้เลยเนี่ยเนี่ย
โอ้เป็นทั้งสี่ต้นเลย
เดี๋ยวทั้งสี่ต้นเลย ถ้าผมถ้ารู้อย่างนี้ผมจะถ่ายภาพไว้ให้ให้ดู
ครับ
เออทั้งสี่ต้นนี้นะผมแค้นมันเหลือเกินอ่ะ
แค้นเหลือเกิน
มันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มันแต่ตัวมันโตแล้วจะไปฟันเพ่งจะโมโหมันก็ไม่ต้องต้องกัดฟัน จะถูมันไป
ตอนนั้นคือไม่ใช่ลักษณะนี้
ไม่ใช่ก็แค้นไอ้ที่ต้นนี้แค้นจริงๆ พอได้ปุ๋ยอาจารย์มา มันก็สลัดกิ่งแห้งๆเนี่ย
ไหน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 สลัดเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมันเริ่มสลัดเนี่ย
อ๋อมันสลัดเลย
เนี่ยมันเริ่มสลัดทิ้งแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่พี่น้อง
เนี่ยมันก็เริ่มแตกอย่างนี้ไงเนี่ย
อ๋อนี่
เนี่ยเริ่มแตกอะเนี่ยเริ่มแตกแล้วเนี่ยเนี่ยแห้งเนี่ยนะเนี่ย
ครับ เออมันเริ่มแห้ง
มันแห้งลงตลอดนั่นน่ะมันแห้งแห้งแห้งเดี๋ยวมันแห้งทั้งต้นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวโบ๊ะโบ๊ะเบ๊เนี่ย
ครับ ครับ
โบ๊ะโบ๊ะเบ๊เนี่ยมันมันตาย มันจะแห้งตาย ใบก่อขาวใบก่อไม่ดีมึงตายก็ไม่ตายแน่มึงจะฟื้นก็ไม่ฟื้นแน่มึงจะเอาไงกับกูแล้วก็นี่วะมึงอยากกินอะไรมึงบอกกูให้ชัดๆสิ
เออ
ก็ว่างั้นแน่มันก็ไม่บอกใช่ไหม
โอ
มันก็ทำมันก็เนี่ยซีตัวเนี่ยผมแค้นมันจัดนะเดี๋ยวพอได้พูดอาจารย์เนี่ย
้ ครับ มันลงเลย
เอ๊ะใบขึ้นใบมันก็แตกตามนี้ใช่ไหม
ครับ
แตกตามนี้แตกตึงแตกมาด้วยด้วยด้วยใบเก้าลวงพอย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 เออตายแน่มึงมึงเสร็จกูแน่วะสิเอ้าไอ้ห่าไม่ตายเว้ยเอาไปตายแต่เริ่มมาเนี่ยสี่เดือนฮะเข้าเดือนที่ห้าเป็นสภาพเนี้ย
อื ม โอ้นี่พี่น้องดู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 สีต้นนี้นี่ครับ
เนี่ยทั้งสี่ตัวนี้นะ สี่ตัวเนี้ยนะ เนี่ยสี่ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เอาไปดูต้นนี้ไปเดี๋ยวไปพาพี่น้องดูต้นนี้ดิ
สี่ตัวอ่า ใช่
ที่นานัทบอกนะแค้นมากเพราะว่าจะตายก็ไม่ตาย
เนี่ย ใช่และตัวนี้ตัวเนี่ยให้มาดูตัวนี้
ไหนไหนไหนไปดูเลย
ตัวนี้ ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้สปามร้อยแค่เนี่ยฉันมีสองสามต้น
อ่าฝากรอยแค้น
เออเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยมันมันมันไม่มีอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยกี่ใบกี่ใบก็จะเป็นเงี้ยพุทธไทยก็ต้นนี่มันตายอย่างเงี้ย เนี่ย ต้นมันเนี่ยมันตายอย่างเงี้ย
อืม
ตายอย่างเงี้ยมันไม่มีละเอาเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอามึงมาซ่อม
ครับ ครับ
มึงตายก็ตายไปนะกูไม่วางนะแต่กูไม่ฝันมึงหรอกกูก็จะแค้นมึงอยู่
ครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ไอ้แล้วท่านเนี่ยทั้งเนี้ยนะ เนี่ยรดน้ำรดก็มากกว่าเขา
ครับ
ดินนี่แข็ง
ครับ
แข็งปึงเลยดินเนี่ยโอ้ยอย่างนี้มันจะลงน้ำดินไกอัดไอ้น้ำมะคุด โอ้ยกูต้องผักเดียวไม่เจอราก
อืม ครับ
รากก็ไม่เจอ
ครับ
แล้วรากมันอยู่ไหนกันนี่
ครับ
โอ้เอาปุ๋ยอาจารย์มาใส่
ปุ๋ยยามาใส่
อ๋อปุ๋ยใส่ใส่ป๊อปใส่ป๊อป ไอ้ใบใบที่เหลือก็งงก็เหงงอ่ะมันก็ลวงนะลวงลวงลวงมันพัดใบบดเลยพัดใบเกียงนะ
อ๋อ อันนี้แสดงว่ามันฟื้นใช่ไหมนี่
มันฟื้นได้ยังไง
อ๋อมันกำลังฟื้นแต่ก่อนไม่ใช่อย่างนี้
เออ โอ้ย บอกว่าเนี่ยมันเริ่มฟื้นมา
อ๋อแล้วมันสลัดสลัดกิ่งอ๋อนี่นะนี่นี่นี่
เออพอสลัดจริงนี่นี่มาพอได้ปุ๊บเขาแตกนี่แล้วไง
นี่นี่พี่น้อง
เห็นไหม เออเนี่ยแตกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าน่าเจอ
พี่น้องสวนทุเรียนน่าจะเจอครับนี่อ๋อนี่เขาสลัดกิ่งอ๋อ
เนี่ยแต่จริงเขา
แล้วก็แตกกิ่งใหม่ออกมา
เออเดี๋ยวกิ่งเนี่ยเขามาเป็นเองแต่แบบอีจนทีที่บ้านนะนะที่เคยบอกไว้ว่าจนทีว่ามันรู้จักไหมแล้วนะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันเป็นสภาพเดียวกัน เป็นสภาพกันเลยอ่ะ
อืม นี่แห้งยันนี่เลยเนาะนี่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 ดูพี่น้องดู
เนี่ยเออเนี่ยแห้งกันนี่เลยเนี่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 ย เนี่ยถามว่าเขาเขาหายแล้วเนี่ย เขาเขาหลัดน้ำหลัดแล้ว
อันนี้นะแกะแกะได้ไหมแกะดูได้ไหม
ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาหายแล้วเขาไม่มีน้ำเยิ้มแล้วเนี่ย เนี่ย
อ๋อแต่ก่อนมันจะมีน้ำเยิ้มเหรอ
เออน้ำเยิ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็หายแล้ว เนี่ยนี่เขาเริ่มรัดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่เริ่มรัดแล้วเนี่ยพี่น้อง
เริ่มรัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเลยไหมเริ่มรัดแล้ว เนี่ยเริ่มรัดพอเขารัดปั๊บกิ่งมันใบมันก็มาไง
ครับ
ใบก็มาเขามันเองเนี่ยโดยโดยโดยเขาธรรมชาติเขานะ
ตอนนั้นรักษายังไงตอนนั้นรักษายังไง
ผมผมไม่อยากถามหรอกผมไม่หันตาย
ปล่อยอ๋อก็คือพูดง่ายว่า
ตาย
โสทิม
ตามตามใจ
ภาษาอีสานก็คือโสทิม
เออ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 มึงจะตายก็ตายเออก็เดี๋ยวถ้ามึงไม่ตายนะกูจะซ่อม
มึงจะตายก็ตายไป
เนี่ย
ซื้อใหม่ซ่อมใหม่
ทำไม
หลัง
เนี่ยคิดแค่นั้นแหละ
ครับนี่พี่น้องเห็นสภาพนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเขาหนาวแค่เนี้ยหนาว
เน่าขึ้นมาหมดเลย
เออหนาวขึ้นมาเขาเนี่ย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 เขาเริ่มหลัดแล้วเนี่ยผมคงผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อใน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 นั้นเท่าไหร่เพราะว่าเออไอ้ฮาร์ปไซด์แล้วโอ้ยคนน่าเชื่อว่านี่เขาเริ่มหลัดแล้วเม่นแล้วนะ เนี่ยเม่นแดะเนี่ยเม่นแดะ
อ๋อนี่ ครับ
เม่นแดะได้อีกสักประมาณปีสองปีอะนะเขาก็ขยับเข้ามาหากันเรื่อยๆเลย
ครับ อ๋อนี่
เดี๋ยวเพราะถ้ามันหนาวอ่ะมันจะแฉะอยู่ตลอดวันเนี่ย
จะแช่ตลอดวันเลย
เออเนี่ยก็จะแฉะอยู่เนี่ย
แช่ยันโคนเลย
ก็แฉะยันโคนไปนู่นละไปหลาบไปเลยนะแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็เริ่มเนี่ยก็เริ่มเม่นแล้วเนี่ย
หลังจากที่
อืมอืมอืม
นะเราสารปรับปรุงดินของอาจารย์มาใส่
อาจารย์เนี่ยใส่เนี่ย
อันนี้คือเขา
แล้วต้นแล้วแล้วแล้วตัวนี้จะใส่มากด้วย ใส่ประมาณประมาณตัวคันนี้ผมจะใส่ประมาณสามโลใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมใส่ห้าโลเท่าเขาเนี่ย
ดูที่อาการของ
อืมอืมอืมก็ผมแทงบัญชีว่าตายตายไปเถอะไม่ได้หรอก
ของต้นพืชอันนี้เขาสลัดกิ่งด้วยนะพี่น้องนี่
เออเออสลัดกิ่งออกเนี่ย
แล้วก็เขาก็รัด
เออ
เขาสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่บริเวณโคนต้น
เออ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  เนี่ย
นะ
ก็สั่งเขามาเอง ยาไม่ช้า
ไม่ทาไม่รักษาเลย
ก็ ก็เราจะว่าจะซ้ำอ่ะ จะซ้ำเออพอจะซ้ำอ่ะแต่ว่า
ปล่อยจะปล่อยไว้กันเถอะ
จะซ้ำแต่ก็ถฝานเท่านั้นแหละแต่ว่าจะไม่ซ้ำมัน
ครับ
เออลองดู เออ
พอได้สารปรับปรุงนี้เท่านั้นแหละ
เออ มันก็คืนมาอย่างนี้แหละ นะคืนมา
อืมเราจะซ้ำไหม
ไม่ซ้ำแล้ว
โอ้
ไม่ซ้ำแล้วไม่ซ้ำแล้ว ไม่ซ้ำแล้วไม่เอา
นั่นนะถือว่าประสบการณ์ที่นั้นทำมาเนี่ยถือว่าต้นนี้เขาจะไปยังไงต่อ
ต้นเนี่ย ก็เขาจะหลัดดี
ครับ
คิดว่านะเขาต้องหลัดเหมือนปกติทั่วไปแต่ว่าต้องใช้เวลาเขาหน่อยหนึ่ง
ครับ อืม
นะ ผมในใจผมนะ
ครับ
ต้นนี้เขาคืนมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ครับ
เราต้องใช้เวลาให้เขาหน่อยเขาต้องเหมือน ทั่วไปนั่นแหละ
เหมือนต้นนั้น
เอออันนี้เขาต้องหลัดมาติดกัน
โอ้
เพราะเขายังเด็กอยู่
ครับ
เนื้อหลัดเขายังดีอยู่
ครับ
ถ้าถ้าเป็นทุเรียนแก่มานานไอ้อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอย่างเงี้ยไม่เกินห้าปีหรอก
ครับ ครับ
เขาต้องประสานกันให้ได้
ครับ
เขาบอกว่าแต่เขายังยังเด็กอยู่
ครับ
เนี่ยผมมองนะเด็กก็ตัดทิ้งหมดเนี่ย
นี่
ถ้าเรารำคาญก็ตัดทิ้งแทนเขาก็ได้ แต่รำคาญน่ะนะนี่ไม่รำคาญหรอก เนี่ยนี่
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
เออเดี๋ยวเข้ามาเองเนี่ย
อ๋อ
เพราะหนึ่งเรายาให้แมลงเขากินใบ ตอนเนี้ยเขามีใบน้อยมาก
ครับ
เรายาให้เขากิน
ครับ
เราพยายามดูแลเขาหน่อยหนึ่ง
น้ำหมักต้องพ่นตลอด
ต้องผลตลอดพอเนื้อเขามีใบดีใบหมากใบยาวใบสมบูรณ์แล้วคราวนี้ก็เหอะ
อืม ปล่อยเขา
ปล่อยเขาเนี่ยตอนนี้ดูแลเขานิดนึงเพราะเขา
อ๋อ เพราะเขาเป็นเขาเป็นคนป่วย
เป็นป่วยเป็นป่วยตอนนี้หายป่วยแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ครับ ถือว่าพอใจไหม
พอใจแล้วพอใจแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
จากที่นั้นบอกว่า ปล่อยทิ้งเลย
อืม
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ในความพอใจที่เขาเกิดเขาฟื้นขึ้นมาขนาดนี้
ผมก็คิดว่ามาก็เป็น สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ใจผมนะ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงมาก่อนนะเหลือกันถึงห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ละตอนนี้เขาขึ้นมาเออ
อืม
มันก็แลดูว่าอืมดีนะค่อนข้างดีอ่ะ
ครับนี่
อ่ะ มันจะเต็มละดีหน่อยก็เต็ม
ครับนี่ไม่ใช่ว่าเอาต้นเฉพาะทุเรียนที่สวยๆงามๆมาให้ดูนะพี่น้องต้นที่นานัทเจอปัญหาแต่ว่าการรักษาโดยการปรับปรุงมาใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยก็ทำให้นานัทเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละนะ
อืม พอใจ พอใจตนที่เขาป่วย
ครับ
เขาสามารถที่ว่าฟื้นขึ้นมาให้เราดีใจได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าฟื้นมาแล้วตายมันไม่ใช่มันจะตายมันมันไม่ใช่สัตว์แบบนี้
ครับ
ที่เขาจะตาย
ครับ
สัตว์มาแล้วตายนะเขาไม่ใช่เป็นสภาพอย่างนี้อันนี้
อืม
ใบอ่อนมันเริ่มแก่
ครับ
มันเริ่มมีสีเขียว
ครับ
พอเริ่มมีสีเขียวปั๊บเนี่ยนะเนี่ยมันเริ่มมีสีเขียวให้เราเราฉีดใจไง
อ๋อไหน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  ครับ
เนี่ยไหมเขาไม่ใช่อ่อนนานเฉย แล้วก็ร่วงโรยไปไม่ใช่ที่เขามีสีเขียวให้เราเราดีใจเพราะว่าเขาเริ่มฟื้นตัวแล้วก็เริ่มฟื้นแล้วก็เริ่มหายป่วยแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างพักฟื้น
อ๋อ ครับผม ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้นะว่าถึงว่าถึงตัวนี้นะ
ครับ
เนี่ยเมื่อ
สุดท้ายเขาจะกลายเป็นเหมือนต้น
ต่อไปอีกสิบปีหรืออีกห้าปีอ่ะ
ไหนไหน นี่จะเป็นแบบนี้
อ่าจะเป็นแบบนี้ละ
นี่พี่น้อง
เนี่ย จะเป็นแบบเนี้ยจะเป็นเหมือนกันเนี่ยแต่ต้องใช้เวลาเขานิดนึง
ครับ ครับ
เออเนี่ยเพราะว่าเขาป่วยเมื่อว่าป่วยตั้งแต่เด็กอ่ะ
ครับ
เออแล้วก็พอนี่เขาไม่ได้ป่วยนะเขาก็จะได้โตอุดมสมบูรณ์เข้ามาตลอด
ครับ อ๋อนั่นนี่คือเครื่องพ่นเหรอ
เนี่ย อันนี้ เครื่องพ่นยาครับ
เครื่องพ่นยา
อ่าเครื่องพ่นยายาทุเรียนยามันยาอะไรผมพ่น
แต่ว่านั้นนะเอามาฉีดพ่นน้ำหมัก
น้ำหมักวิฉีดทุเรียน
อ๋อ
อ่า พอเสร็จจากทุเรียนของอาจารย์ประพจน์เนี่ย
น้ำหมักของอาจารย์นี่เหรอ ครับผม
เออเป็นน้ำหมักน้ำหมัก ผมฉีดฉีดทุกใบทุเรียนอ่ะนะ
ครับไอ้อย่างนี้นี่ถังหนึ่งนี่กี่ลิตรนะครับนัท
เออ อันนี้พันลิตรครับ
พันลิตร
นะ
นัทใส่ยังไงอ่ะ
พันลิตรเนี่ยผมก็ใส่ประมาณสองลิตร
สองลิตร
สองลิตร
น้ำหมักสองลิตรทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสอง
อ่าแกนะ อ่าอ่าสุดแรกเลย
สูตรแรกเลย
อ่าสุดแรกเลย
ครับ
อ่าสองลิตรคือคือว่า แกหน่อย
แกหน่อย
แกหน่อยแกหน่อย
ครับ
เออแล้วก็ถ้าถ้าลิตรเดียวมันก็กำลังดีไว้นะแต่ว่าเราก็หันแกงเพราะแกแล้วมันไม่มีอันตรายอะไรหรือว่าเราหันแกหน่อยแค่นั้นเอง
ครับผม ครับผม อ๋อ
เนี่ยผมนี่เนี่ย
ใส่สองลิตรแล้วก็ผสมน้ำเลย
ผสมน้ำเลย
สองพันลิตร
อ่าสองมันใส่ไปเลย
โอ้แล้วก็ฉีดพ่นเลย
สองพันลิตรคิดผลเลย จะไปทางไหนก็ไม่ว่ากัน
ครับผม
นะปิดต้นมันนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดพี่น้องไม่มีเครื่องทันสมัยแบบนั้นนี้ก็จะใช้
อ่าก็อ่าตัวนี้
นี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้คือโมเบ็ด
ครับ
อ่าโมเบ็ดแล้วก็ฉีดพ่นได้เหมือนกัน
อันนี้ถังกี่ลิตรเนี่ยนัท
อันนี้ถังอันนี้ถังอยู่ประมาณน่าจะเป็นยี่สิบลิตรตัวนี้
ยี่สิบลิตรเนาะ
อ่าตัวนี้ยี่สิบลิตรตัวนี้
หรือไม่ก็สิบแปดลิตรนะพี่น้อง
อ่ามีสองอย่างเนี่ย
อ่าก็
อ่า
ตามอัตราส่วน
ถ้าอัตราส่วนก็คือว่าครึ่งขวดเอ็ม
ครับผม
เนี่ยตัวนี้นะ
อืมครับ
และอีตัวนี้ก็ ก็นะลิตรถึงสองลิตรอ่ะ
ครับผม
เออลิตรถึงสองลิตรอ่ะอยู่ที่ว่า กำลังเงินเรามันมีพอซื้ออะไรเนี่ย
ใช่ครับ
เออถ้าเราประหยัดประหยัดเราก็ลิตรหนึ่ง
ครับนั้นนั้นมีส่วนผสมอย่างอื่นไหมนอกจากว่าน้ำหมักอย่างเดียวหรือว่าผสมน้ำอย่างเดียว
ผมก็น้ำหมักอย่างเดียวอ่ะ
น้ำหมักอย่างเดียวเลย
อ่ะ
เพียวๆนะพี่น้อง
คืออ่าคือว่ามันมันก็มีเป็นเป็นสารจับใบไปแล้ว
ครับ
ก็คือว่ามันมีสารจับใบไปในตัวของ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 น้ำหมักเขานั่นแหละ
ครับ
เออ
ส่วนในการฉีดพ่นก็ไม่ห่วงในเรื่องของ
ไม่ไม่ห่วงเรื่องฟ้าเรื่องฝนเออเรื่องฟ้าเรื่องฝนไม่ต้องกลัว
เคมีอันตราย ครับ
อ่าเราก็ คือว่าอากาศดีอะไรเราก็พ่นไปเลย
ครับ
พ่นไปเสร็จแล้วผมจะต้องทำก่อนดูของเขา
ครับผม
เออเราพ่นไปแล้วเราไม่ไม่ไม่เอาไปซ้ำไปแล้ว
ครับ
เออแค่นั้นแหละที่ที่ผมทำอยู่นะ
อ๋อ
ที่ผมทำอยู่สวนที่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 เห็นเห็นที่ถ่ายไปคลิปแรกนะนะ
ครับผม นี่ทันสมัยนะพี่น้องใช้รถ
นะเออ เออ
วิ่งเข้าสวนเลย
วิ่งเข้าสวนเลย
อ๋อ สบาย
ถ้าถ้ามันไกลรถเข้าไม่ได้ก็สายผมยาว
สายยาวอ๋อ
สายยาวประมาณสองร้อยกว่าเมตร
ครับ
ผมก็ลากเขาไว้ได้
ครับ
ถ้าสั้นๆผมก็เอารถจอดข้างๆ
ครับนี่ครบสูตรเลยพี่น้องสารปรับปรุงดินก็อยู่ด้านหลังเตรียมไว้นะครับ
ผมได้เลย อ่า อ่า ฮะ
ส่วนน้ำหมักหลักหมื่นก็อยู่นี่ครับพี่น้องใส่เลยเต็มที่
อ่า ใช่
นะครับ
เราจะรับผลหมากแล้วก็ไปที่สองถังเลย
นี่
ถ้าเราว่าเออถังเดียวมันไม่หมดก็ใส่ไปถังเดียว
ครับ
แต่ถังเดียวไม่พอก็ใส่ไปสองถังเลยมันก็เก็บไว้ได้คิดงวดดาได้ไม่ใช่เราจะเป็นต้องคิดให้หมด
สองถัง นี่ ครับผม
เอาไว้ได้สองงวดสามงวดได้
ครับ
เออไม่ใช่ว่าเอ้ยผสมแล้วไม่คิดไม่หมดแล้วเอาทิ้งไม่ใช่อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้ง
ครับ ใช้ได้อีก
คิดได้อีก
ครับ
เออใช้ได้ไปอยู่ในถังคือหมดเติมหมดเติมหมดเติม
ครับ
ทำเหลือก็ให้มันอยู่ในนี้
ครับ
เออเราไม่ใช่
คนทำก็มีความสุข
อืม
ต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกได้รับสิ่งที่ดี เขาก็มีความสุข ทางดินก็ได้
ได้ตอน
ทางใบก็ได้
ได้
ป้องกันโรคอีกต่างหาก
อืม
ก็ทำให้เรามีความสุขนะครับผม
กะต้นไม้
ครับผม
กะต้นไม้กะอุปกรณ์ที่เรามีอยู่
โอเค ครับ โอเคขอบคุณนัทที่สวนทำอะไร
ให้ลูกสาวฉีดน้ำหมักทางใบครับ
อ๋อ น้ำหมักทางใบ
ฮะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
อ่าบอกว่าน้ำหมักเนี่ยผมไม่ต้องใช้หน้าโกงหน้ากากอะ
ครับ ไปไปดูเลย
อ่า
อ๋อ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ลูกสาว
อ่าลูกสาวก็หลานอ่าลูกสาวก็หลานหลานหลาก
ฉีดพ่น อ๋อ
ลูกสาวฉีดน้ำหมักไม่ต้องใส่หน้าโกงหน้ากากก็มันไม่เลย
อ๋อพ่นอย่างนี้เลยแล้วเด็กๆก็สามารถวิ่งช่วยงานได้
อ่า อ่าอ่าได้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 
อ๋อ
ได้
นั้นอันนี้มีการปรับหัวอะไรยังไงไหม
มันมันมันถ้าสูงไปไม่ถึงเราก็ปรับให้แหลมหน่อย
ให้แหลมหน่อย
อ่าถ้าไกลๆเราก็ให้เป็นฝอยหน่อยเพราะเราต้องให้ก็ถึงยอด
ครับ
อ่าแต่ทรงทรงทรงน้ำน้ำยาทรงน้ำน้ำหมักเนี่ยถึงยอด
ครับ
ให้เพื่อให้ยอดก็ให้แตก มันถั่วทั้งตัวเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ให้ก็แตก
อันนี้กี่วันฉีดทีนั้นนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสี่วันถึงห้าวัน
สี่ถึงห้าวันฉีดที
อ่ะอ่ะเพราะว่า
อ๋อ นี่ฉีดพ่นนี่ก็คือหน้ากงหน้ากากไม่ใส่เลย
ไม่ไม่ต้องก็เอาแล้วก็มันเป็นน้ำหมักอะมันน้ำจากต้นกูต้นกล้วยแล้วมักเราก็ไม่ได้เอาสารเคมีอะไรมาปนเออแต่สารเคมีเราต้อง
ครับ ต้องปิดกั้น
ต้องปิดเหมือนกันมันมันมันอันตรายเยอะ
อ๋อ นี่พี่น้องดูลูกหลานพากันเข้ามาช่วยโดยการลาก
เออ เออ เออ
สายน้ำหมักฉีดพ่น
เออ
อ๋อ นี่ฉีดแบบนี้เลย อ๋อ เข้าลำต้นก็ฉีดด้วยเลยนะนัท
อ่าอ่าเราต้องส่งไปหาลำต้นเขาด้วยอืม
อ๋อ
เผื่อเผื่อเผื่อ
อันนี้ดูดูต้นเล็กพี่น้องดูดูต้นเล็ก
อ่าอ่าอ่า เราเราชี้ชี้
อันนี้เป็นต้นเล็ก
เราชี้ให้ทั่วชี้ให้ทั่วครับอ่าชี้ให้ทั่ว
ฉีดให้ทั่ว ทั้งทั้งก้านเอ่อทั้งกิ่ง
อ่าอ่าทั้งการทั้งใบ
ทั้งใบ ทั้งต้นได้หมดเลย
เออ ให้หมดเลยให้หนูเดือดเดือไปก่อนเดือไปก่อนเดือ
แล้วพี่น้องบ้านเรือนนี่อยู่ก็อยู่ข้างๆนะพี่น้องนี่อยู่ข้างๆ
เออ
ถ้าเป็นเคมีป่านนี้
มันก็ต้องปิดบานปิดประตูหน้าต่างกันแล้วล่ะ
ครับอ๋อ
นะ
นี่นี่แบบนี้
ถือว่ามันมันก็เข้าไปไหนนะ
ครับ
อันนี้ก็ มันก็เหม็นไหมมันก็เหม็นแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันก็กิน
ครับ มันเป็นกลิ่นน้ำหมักเนาะ
กินน้ำหมัก
อย่างบายุทธยืนอยู่ตรงนี้คือเป็นกลิ่นน้ำหมัก
อ่า กินน้ำหมักมันไม่ใช่เหมือน
แล้วอัตราส่วนผสมของนันนัทนี่ฉีดพ่นนี่ใช้ใช้กี่กี่ลิตร
โน้นี่ อันนี้อันนี้ผมผมใส่นี่น่าจะเป็นสี่ร้อยลิตร
สี่ร้อยลิตร
อ่า
อ๋อใช้น้ำหมักกี่ขวด
น้ำหมักก็ไม่ถึงขวดอ่ะ
ไม่ถึงขวด
ไม่ไม่ถึงครึ่งลิตรอ่ะ
ครับผม
อยู่ประมาณนั้นไม่ถึงครึ่งลิตรอ่ะ
นู่นพี่น้องไปแล้วนู่นนะ
อ่า
ลูกหลานก็เข้าไปช่วย
อ่า
อ๋อเดินพ่นแบบนี้เลย
อ่า
อันนี้สำหรับพี่น้องที่มีเครื่อง
อ่า
อย่างนั้นเนี่ยมีเครื่อง
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีเป้ก็ใช้
อ่ามีเป้มีเป้แล้วก็ใช้เป้ ฉีด
ฉีดพ่นได้
ฉีดพ่นได้
ครับ
อ่า นี่ถ้าเรามีเครื่องนี้เราก็สบายหน่อย
ครับ
เราก็ฉีดไปได้ถึงหยอดถึงอะไรเขาได้ทวนทีหน่อย
ครับ
อ่าถ้าเป็นเป้ก็
แล้วจะ แล้วฉีดแบบนี้นะนัทมีข้อควรระวังอะไรไหมในการพ่นน้ำหมักของนัทเนี่ย
ก็มันไม่ได้อันตรายอะไรเราก็คิดว่าไม่ต้องไประวังอะไรมันมากมาย
ครับ
เนาะเพราะว่าเรามันใช้สารเคมีมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรที่ว่า ให้เราปวดหูปวดหัวอะไรหรือว่าเมาอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยเออ
ดู นันมาดูดูลูกหลาน
เออ
ดูพี่น้องหน่อยลูกหลานเดินเดินในสวนเต็มเลยดูเพราะว่าเขาไปช่วย
เออ เออ อ่าอ่าอ่าช่วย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 กันหลากสายช่วยหลากสายไปเรื่อยๆอ่า
อ๋อนนนน ลากสาย อ่า
ช่วยกันหลากสายไปเรื่อยเพราะว่ามัน มันก็ไม่ได้อันตราย
ครับ
แก่เราเท่าไหร่อ่ะเออ
ครับผม
เออ นั่นเอง
นี่ก็เห็นให้เห็นพี่น้องเห็นวิธีการพ่นน้ำหมัก
อ่า
ของอาจารย์พจน์นะครับเพราะว่าฉีดเวลาช่วงเย็นอันนี้ก็ห้าโมงกว่า
อ่าอ่าอ่า แล้วนี่ก็เอาได้ตอนเช้าก็ได้เพลงก็ได้ตอนนี้มันมันว่างมันว่างมันว่างเดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็
ๆครับ ครับ
คิดได้แล้วกลับบ้านเลย
ครับ
เออ อย่างนั้นเราก็วางตรงนั้นแล้วเอาไปเลย
อืม ครับผม
เออ เราก็ไม่ได้ว่าเออจะเอาช่วงมือแล้วจะเอาช่วงตะวันยังไม่ขึ้นเราไม่ไม่ไม่ต้องเน้น
ว่างเวลาไหนก็เวลานั้น
เออเราไม่ต้องเน้นเพราะดิชีตอนเนี้ยเพราะว่าก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันละแล้วก็จำกันไปเลยแล้วก็บาดเลยอะไรงี้เออ
นี่ ครับ ครับ อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
นี่นะครับในการฉีดพ่นน้ำหมัก หลักหมื่น ที่สวนทุเรียนของนันนัทฉีดแล้วก็ยิ้มไปด้วยชาวสวนก็ยิ้มไปด้วยนะครับ
<laughs>